อันนี้ชีวิตเจ้าดินกับเจ้าดงอะเนี่ย นี่ชื่อเจ้าดินนะครับ ไอ้ตัวนี้ชื่อเจ้าดงเนี่ย นี่แหละ เฝ้าแต่ไก่เฮ้ยอย่างเดียว ไล่แต่ไก่เฮ้ยอย่างเดียว ไก่กินหัวอาหารหมู ไล่อย่างเดียว นี่ อันนี้เจ้าดินครับนี่ อันนี้สบายขนาดนี้ก็ได้ เอาดิน เบิ่งเด้อ อ้าว โอ้ย ยังบ่ทันได้กินข้าวเลยดิน เดี๋ยวหาข้าวให้กิน เดี๋ยวหาข้าวให้กิน อ่ะ อย่าเข้ากล้องอ่ะ เบิ่งเด้อ เพิ่น มาจับมือ จับมือ ดิน จับมือมึงเด้อ ดิน เจ้าดิน มาจับมือมา จับมือ เออ เจ้าดง เออ นี่ครับ นี่ ลูกมันทั้งหมดได้สามโต คือเขาเจ้าไปสองโต เอาไว้ตัวเดียว นี่เป็นตัวผู้ เจ้าดิน เจ้าดิน เจ้าดง นี่เห็นบ่ นี่ครับ สมุนทั้งสองโตนี้ไปก็เลยตามอย่างเดียว มีแต่ตามกับตาม ไปใส่บ่ได้ ตามอย่างเดียว ไปป่าไปหาเห็ดก็ตามอย่างเดียว ไปล่ามควายก็ตามอย่างเดียว มอบหน้าที่อีกเถอะหน้าที่หนึ่งคือไล่ไก่ ไล่ไก่ออกจากหมู เพราะว่าไก่มันกินหัวอาหารนำหมู คือมอบหน้าที่ให้เลย ให้ไล่ไก่ครับ พอฮู้เรื่องอยู่ได้ครับเนี่ย เบิ่งมา อันนี้เป็นเจ้าดินเป็นหมาสามสีแล้วครับเดี๋ยวนี้ เลี้ยงไว้โลด หมาผาน แพงเจ้าของนะครับ นี่แพงเจ้าของขนาด เฮ็ดหยังวะเนี่ย เอา มันงัดกินหัวอาหารนำหมูว่ะ เอา เบิ่ง เอา เบิ่งดู เจ้าดง ดง ดิน ไป กินข้าวอ่ะ เดี๋ยวอาบน้ำก่อน เดี๋ยวเอาข้าวให้กิน โอเคครับ พอแค่นี้แล้วครับเด้อ